บิ
อุ้ยสีสวยเลยเนาะ
อุ้ยสวยหอมมาก อุ้ยแข็งๆเลยจ้ะ
หม่ำเนี่ยผมจะบอกเลยว่า โอ้ เบิ้งพี่น้องเบิ้งปาดปาดปาดเบิ้ง ปาดพี่น้องมึงเนี่ยพุ่นน่ะ
คำยังไงเลย เดี๋ยวพอดีกิน หอมแดงมันเป็นแนวนี้วะ
พี่น้องมึงเหรอมึงน่ะไปพุ่นน่ะ
อร่อย
มึงน่ะ โอ้ยเนี่ย พุ่นน่ะ พี่น้องมึง ใส่เลยคำเขาเนี่ย
ผู้ใดอยากรู้ว่ารสชาติเป็นยังไงก็สมงัวแหละจ้ะพี่น้อง
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
มาค่ะพี่น้องค่ะมือนี้ได้หม่ำยักษ์ค่ะอู้
อุ้ย
ใหญ่แห้งพี่น้องจ๋า1 กิโลนะคะลูกนี้
ได้มาจากไหน
สั่งมาจากเพจหากินหาเลาะนะคะทุกคน
โอ้ที่ถึงนาคอยเด้อ นี่เอาลองตัวนี้เอาลองตัวนี้เอาลองตัวนี้ เออยืนเลยลูก
ค่ะพ่อ
นั่นแหละ โอ้โหพี่น้อง อุ้ยหอม
สองแดดด้วยนี่
หอม
สองแดดนะคะ ทุกคน
ปลาพี่น้อง
แบบใหญ่เลยจ้าพี่น้องจ๋า บิ
ปลาอุ้ยสีสวยเลยเนาะ
อุ้ยสวยหอมมาก
ปลา
อุ้ยพี่จะกินเองพี่น้องจ๋า
โอ้
อุ้ยพี่จะแซ่บแท้
ย อีพออีแม่คือจะกินเบิดบัดนี้
อีพ่ออีแม่เอ้ย เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ
มึ งสิกำกระเทียมใส่เบิ่งกำบักพริกใส่เบิ่ง
วานเลยป๊าป๊าเฮานี่จังสีดีกว่าจังไดจังได
เอาล่ะ เป็นจังได
จังไดจังสีอ้าว
ปลา
ดีละค่ะ โหยเลยค่ะ
เบิ่งพี่น้อง
มาจ้ะ
เฮ้ย
ข้าวเหนียวฮ้อนๆเด้อจ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่า1 กิโลขออนุญาตกินที่เราฟังเนาะจ้ะมันจังบ่เป็นเนียนมาค่ะเหนียวร้อนๆ ปัดเบียร์สั่งมา สองแบบสองอย่างเนาะ สั่งแบบครึ่งกิโลมาให้น้องจ๋านำจ้ะ แล้วก็อันนี้1 กิโลจ้ะ เพจหากินหาเลาะเด้อเดี๋ยว
เยอะมากเลย
แมนข้าวเหนียวฮ้อนๆเลยฟังเดี๋ยวก่อนนะ
เอาฟังเดี๋ยวก่อน
อุ้ยแข็งๆเลยจ้ะ
เบิ่งพี่น้องมึง
อุ้ยสมพอดีเลยอ่ะ
พอดีป่ะ ปาดพี่น้องโอ้
อืม
เบิ้งพี่น้องเบิ้งปาดปาดปาดเบิ้ง ปาดพี่น้องมึงเนี่ยพุ่นน่ะ
อืม
มาพี่น้องมา
คำใหญ่ๆเลย สับ หอมแดง
เปรี้ยวพอดี
แมน เปรี้ยวพอดีกิน เอาหอมแดงมันเป็นแนวนี้วะ
เปรี้ยวพอดี หอมแดงน้องแพท
อืม
ครับ
อร่อยอ่ะ
ทาน
รสชาติแบบ เขาบอกว่า ไม่ชอบเปรี้ยวมากให้เอาไว้หนึ่งแดดมาถึงก็คือตากแดดเลย ถ้าชอบเปรี้ยวก็คือให้เอาไว้สองแดด
เพิ่นส่งแบบเย็นมาให้เลยพี่น้อง
มา อันนี้
โอ้รสอร่อยไหม
สองแดด
โอ้โอ้โอ้ยเสียบรรยากาศได้บัดนี้เด้อ
กินกะลากกินกะลากหอมชู
เบิ่งพี่น้องเบิ่งป้าดพี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่งไปเบิ่งนะป้าดพุ่นน่ะ สวยๆเลย
หืม
รสแซ่บ เลย
อร่อย อร่อยเลย ผู้ใดบ่อยากกินอันใหญ่ก็ สั่งเป็นแบบอันหน่อยก็ได้จ้ะ ไม่รู้ว่ามีอันน้อยไหม เบียร์ก็ไม่ได้ดูเบียร์ดูแค่
น้องตาสั่งมาครึ่งโล
ครึ่งโลกับ1 กิโล อืม
อร่อยอ่ะ หม่ำนี่ผมจะบอกเลยว่า หาร้านที่ถูกใจยากมาก แต่ละสูตรเพิ่นบ่คือกันแซ่บแซ่บแซ่บต่างกันเนาะ
พริกมีแค่นี้บ่ หึ
พุ่นอ่ะ
นี่ พริกมีแค่นี้บ่อ้วนโอ้
เดี๋ยว
เบิ่งแข็งๆเลยจ้ะ
มันแบบนี้
หึ แม่ให้ พริก บ่ทัน อือจ้าหมดบ่ หึ หมด
อืม
จากสูเข้ากัน
เข้ากันอีกแล้วครับท่าน ถูกต้อง
อืม หืมสับ อืม คุณนะ อืม
บอกเลย เข้ากันกับหลักหอมชู
อืม พริกกับกู กินเลย อืม
มันกินได้
รากหอมชูมันจะคล้ายๆ กระเทียมนะคะทุกคนเพราะเอามากินนำกันแล้วมันก็แบบเข้ากันจ้ะพี่น้อง ขออนุญาตแบบกินคำใหญ่ๆ
อืม
รากหอมชู
ครับ
อืม อืม
อร่อย หอมเครื่องเนาะ
อืม
บางพี่น้องเสียบเสียบคุณจ้ะ คุณเนี่ย โอ้เป็นไง
อืม
คุณน่ะ อืม
นี่อุ้ย เงียบไปไหน เอ๊ะ
ไป
เนี่ย นี่นะ
อืมอืม
พี่น้องก็สิว่า หม่ำคือหยัง มันก็สิคล้ายๆส้มงัวจ้ะ แต่ว่า
เป็นไง
บ่ได้ห่อใบตอง หรือบางร้านก็ใส่ตับ
นะ พี่น้องมึง ใส่เลยคำเขาเนี่ย
ผู้ใดอยากรู้ว่ารสชาติเป็นจั่งใดก็ส้มงัวล่ะจ้ะพี่น้อง แต่นี่เขาสิแบบเป็นแบบเนื้อๆเลย แล้วบางร้านก็จะแบบใส่ตับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใส่ข้างใน ใส่ตับผสมเนาะ แต่อันนี้เบียร์ไม่แน่ใจว่า
ไม่รู้ล่ะแต่ว่ามันรู้สึกว่ามันอร่อยกว่า
ใส่หรือเปล่า อืม
ปัดโถ
ถ้าใส่ตับน่าจะดำๆ แต่ถ้าไม่ใส่ตับน่าจะแดงๆแบบเนี้ย
อืม
สวย
โอ้ดูล่ะ อืม อืมได้กลิ่นตะไคร้อยู่นะ
ฮะ
เนาะได้กลิ่นตะไคร้ไหม
มีน่าจะเป็นตะไคร้ด้วยนะ
อืมมันน้ำหอมตะไคร้
อืม
สมุนไพร ผมตากสองแดดตากสองมือ ตากมือนึงนี่มาแลกเก็บ มือนึงมาตากอีก
แม่ อืม น่ากินอีหยังยังบ่อิ่มห่วย
บ่แม่น
อืม
ใส่ลูกโดดไปเผ็ด
อืม เผ็ดตรงไหน บ่เผ็ด อืม
แม่นดอกบักพริกเนี่ย ยายแหล่เฮ็ดอันให้เด็ดบ่ทัน
<laughs>
หวยมันใหญ่แน่นว่ะ
นี่การยังบ่ให้กิน
บ่อัน เขาก็เอาสมมาเนาะ
แล้วก็อยาก
อยากไปเด็ดมากอะ มันก็สิเบิดไปเรื่อยบ่ได้กินออกคลิปกันไปกินมาพี่น้องเอามากินต้มปลาหน่อยจังซี่
อืม
มากินแซ่บ
อืม อืมครับ
โอ้ย คักคักคัก เอากันคักพี่น้อง ลำตัวกินได้นั่น หักเลย มันคือมีสี
อืม อืม
คือมีสี
ไม่หรอ
สีชมพู
ดิบ อิ่มเลยนี่ฮะ ยังหาข่อย
คักคัก
ข่อยยังบ่อิ่มแซ่บ
พี่น้องมึงโบลึกไป แต่ไส้นี่
เขาตัดอ้อยได้นี่ฝุ่นฝุ่งมา
แม่น
เขาตัดเขาใส่เครื่องตัดบ่
รถตัดนั่น
เครื่องตัดบ่อืมฝุ่ง
บ่ได้ยินเสียงรถบอก
มันไม่ผ่าตากเนาะอยู่ข้างหลัง
ข่อยอดบ่ได้เว้ยเจ้าก็ดี
ฮะ
ข่อยอดบ่ได้เว้ย
<laughs> หืม
ตกเงินละ ครับ ครับ
อืม
สมพอดีเลยเด้อ
อืม
เนาะ
อืม
ของอีสาน ผมมักอยู่แล้วโอ้ยฝุ่นดูดิ
อืม ไป จับ อร่อย ถ้าว่าปิดติ๊บเขาคือสิบ่เศร้า
พอมันจะมาติบ
อีกคำหนึ่งพี่น้อง แป๊บหนึ่ง เพิ่นนี่ กำลังแซ่บๆแหม
คำว่าถือปลาลงเบียร์ลงเบียร์มากินเนี่ยพี่น้อง
โอ้ยจ้ะ อืม
กินหน่อยๆกันนี่หรอมันแสบ เอ้า แต่พี่น้องเนาะ วันนี้ก็เอาของแสบๆเนาะพี่น้องไม่ได้สนใจทักก็ไปเพจหากินหาเลาะเด้อพี่น้องเด้อ ของแสบของ อีสานบ้านเฮาเนาะ
อืม
เอา พอได้มาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยีเป็ดเซเวอร์น้ำแน่เด้อพี่น้องครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆที่ support ตลอดมาเนาะพี่น้องเนาะสำหรับวันนี้ผมก็น้องเบียร์ขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพอไหมครับสวัสดีครับ
เป็นสิฝ่าวๆคักแท้ สวัสดีค่ะพี่น้อง
จะไม่ได้ยิ้มบ่
ยัง
ว้าย